อยากมีคู่ชีวิตที่ดี อยากเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันไม่ได้ได้มาซึ่งความบังเอิญนะคะ อย่างเช่นที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า พระเจ้าไม่เคยเล่นลูกเต๋ากับโลกใบนี้ มันก็เหมือนกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อนของเรากัลยาณมิตร หรือแม้แต่ศัตรูหรือว่าคนที่มาทำร้ายเรา มันก็มาจากกระบวนการคิดที่เราคิดผิดพลาดไป บางคนไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนไม่ได้มี checklist ให้กับตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นการว่าเราดึงดูดคนที่สเปะสปะ ดึงดูดศัตรูเข้ามาดึงดูดคนที่ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ เพราะเราเองไม่ได้โฟกัสกับสิ่งนั้น เราไม่ได้จัดการกระบวนการความคิดให้มันถูกต้อง มันเลยได้คนที่สเปะสปะคนที่เราไม่อยากได้คนที่เราไม่อยากเจอเข้ามาในชีวิต เราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสมองเกี่ยวกับความคิดของเราว่า เราจะต้องโฟกัสหรือว่า ตั้ง list ให้กับตัวเองตั้งมาตรฐานให้กับตัวเองในการหาคู่ ในการมีคู่ชีวิตในการที่เราจะคุยกับใครแล้ว ในอนาคตเขาจะเป็นคนคุยที่ดีและเป็นคู่ชีวิตที่สนับสนุนให้เราเจริญรุ่งเรือง อย่างเช่นคนที่อกหักหลายๆครั้ง ห้าครั้งแล้วสิบบทเรียนแล้วยี่สิบบทเรียนแล้ว อันนั้นมันไม่ใช่ว่ามันเป็นบทเรียนนะคะ มันเกิดกระบวนการในความคิดที่มันผิดพลาดไปทำให้เรามีความคิดที่ผิดพลาดทำให้เรามีความคิดที่ดึงดูดคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิต มันก็เลยกลายเป็นเรียกว่าบทเรียนแต่มันใช่ไม่ใช่บทเรียนแล้วนะคะ เราต้องกลับมาแก้ที่กระบวนการคิดของเราว่าเราจะคิดยังไงให้มันถูกต้อง คิดยังไงให้มันได้คู่ชีวิตที่ดี คิดยังไงให้เราได้เจอกัลยาณมิตร และเพื่อนร่วมงานทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตให้มันดี เราจึงจำเป็นที่ต้องไปแก้ที่กระบวนการคิดของเรานะคะ